ครับสวัสดีครับแอดยิ้มแล้วรวยกับสวัสดี เอฟ ซี นะครับเนาะมื้อนี้เป็นวันที่ อ่า วันที่ เป็นมื้อวันโกนนะครับวันโกนนะครับอ่าวันที่หกที่เจ็ดนี่แหละก็ประมาณนี้ครับที่หกนะครับแอดยิ้มก็ได้เดินทาง พานากน้อยอ่าการยาวแตงโมนะครับมาวัดสาสนุบลนะครับอ่าวัดสาสนุบลวรารามครับบ้านเทียมนะครับเนาะอ่าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ครับอ่าตรงนี้มาถึงวัดแล้วครับหลังจากมาจากวัดป่าบันเมิดเนาะครับแอดยิม กับพานาคน้อยเนาะครับแตงโมแล้วก็อ่าน้องกันเหย้านะครับมาเปลี่ยนดอกไม้ ครับเพราะว่ามื้ออื่นนะครับเป็นมื้อวันพระใหญ่นะครับวันพระใหญ่ ครับอ่าหรือว่ามื้อบุญข้าวสากนะครับช่วงนี้กำลังเปลี่ยน อ่าดอกไม้นะครับทายดอกไม้นะครับให้ องค์เจ้าย่าอยู่ด้านในครับบรรยากาศอยู่น้ำตกปูตาหรือว่าหอปูตา อ่า หอปู่ตาบ้านเลขที่เก้าเก้าเจ็ดนะครับเก้าเก้าเจ็ดอันนี้เป็น อ่าน้ำตกปูตาครับอ่าสวัสดีนะครับเนอกผู้ใดครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาครับก็ขอให้โชคๆมันๆนะครับเด้อ ครับให้โชคๆบันมันๆน้ำตกปูตาน้ำตกเจ็ดแปดนะครับแต่ว่าหอปูตานะครับหอ ปูตา เก้าเก้าเจ็ดครับผมดอกไม้ปูก็สวยงามบรรยากาศอยู่วัดสาสนุบลวรารามนะครับช่วงนี้ครับอ่านากน้อยกับแตงโมกำลัง กับการย่าวกำลังไปเปลี่ยนดอกไม้นะครับให้ อ่าองค์เจ้าย่านะครับอยู่ด้านในนะครับ บรรยากาศนะครับวัดสาสนุบลวรารามนะครับ ครับก่อนวันโกนนะครับมื้ออื่นเป็นมือวันพระใหญ่นะครับหรือว่ามือบุญข้าวสากนะครับทะเบียน อ่าที่นำพาทีมงานมาอ่าเปลี่ยนดอกไม้สี่หนึ่งศูนย์หกนะครับก็เป็นแนวทาง ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้บ่ว่าจะเป็นสี่หนึ่งศูนย์หกหรือว่า อ่าน้ำตกปูตานะครับเจ็ดแปดหรือว่าเก้าเก้าเจ็ดอ่าครับเป็นแนวทางเลยครับเด้อว่า อ่าเป็นแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับผม บรรยากาศนะครับอ่าวัดป่าสาสนุบลวรารามครับ อ่างวดเมื่อกี้นี่เป็นไงเนาะครับ เอฟ ซี อ่าครับอ่าก็ อ่าแอดยิ้มเก็บคือเก่าครับงวดเมื่อกี้นะครับเนาะอ่าครับผมครับว่าเป็นหยัง ครับอาจสิบ่แม่นช่วง อ่าบุญเฮาก็ว่าได้อันนี้เป็น อ่าปูอ่า ที่สารทางอ่าปูนาโคนะครับเนาะอ่าครับอ่า ครับ ครับผม ที่พระอาจารย์เป็นสร้างนะครับ นั่นเป็นหอชั้นครับ หอฉันนะครับที่แม่ครูหอมหวนครับนำพาลูกศิษย์ ครับสร้างนะครับหอฉันอ่า ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศนะครับ ครับอยู่วัดสาสนุบลเนาะครับอ่ามื้อนี้เป็น มื้อวันโกนนะครับ บรรยากาศฝนบ่ตกครับมื้อนี้ฝนบ่ตก ครับ เพราะว่า สองสาม มื้อที่ผ่านมาฝนตกหนักเลย ครับเป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาไปย่างไปเบิ่ง อ่าน้ำตกปูตา อ่าเจ็ดเจ็ดแปด มาน้ำน้ำตกปูตาเจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดนะครับน้ำตกปูตาเจ็ดแปด นะครับอ่าเจ็ดแปดครับผม ให้เบิ่ง หอปูตาบ้านเลขที่หอปูตายิ้มบ่ได้ อ่ามาโดนแล้วนะครับ ครับ มีหั่งนกความ เก้าเก้าเจ็ดมีดอกไม้สวยงามนะครับเก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดนะบ้านเลขที่ปูตานะครับ สวยงามดอกไม้ดอกกล้วยใหม่กำลังสวย มันถือฝนอย่างสวยงาม บรรยากาศสวยงาม
เป็นเงียบหลาย
เงาแตกแล้ว ดอกไม้อย่างสวยงามมีรังนกพร้อม
แม่นี่เราไปจมเหรอ ตาน้อยบางแม่บาง
มีสกัดรังนกอ่ะนี่ครับสกัดรังนกของแท้เลยครับเนี่ยสกัดรังนกนะครับมีรังนก อ้าว กินแล้วร่างกายแข็งแรงของแท้
ล้างหมดไปยิ้ม
รังนกปูตา
ปัวกินก็ได้เด้อ
สกัดเออสกัดรังนก <laughs> ครับซุกอย่างก็ แบนเนี่ยเป็นแบนนี่ครับรังนกต้องไปหาไก่น้ำปูน้ำผานะครับอยู่หอปูก็มี ปูกำลัง บรรยากาศด้านหลังน้ำกำลังท่วม
โบราณเฮ็ดเป็นแล้วยิ้มบ่ไปแล้วต้องยิ้มแล้วสิล่ะ
<laughs> น้ำกำลังท่วม
เว้าหยังก็เว้ารถยิ้มสิล่ะ
โอ้ มีกุดพร้อมนะกุดด้านนี้นะครับผู้ใดน้อยจำศีลอยู่นะ ครับ มีกุดพร้อม มีสาป่าโอ้ปล่อยป่าบ้างเด้เนาะ สวยงามเลยเด้นี่ ด้านหลังวัดห้องน้ำ อันนี้เป็นหอครับ เอ่อ หอที่สร้างรุ่นแรกนะครับอ่าเป็นหอพักนะครับเนาะหอพักศาลา ศาลาพักที่แม่ครูหอมหวนพานำพาลูกศิษย์สร้างครับเทื่อแรกเลย ครับเป็น เวลามาจำศีลมาถือศีลครับก็มาพักอยู่นี่ล่ะ อ๋อพี่ที่เพิ่นนั่นนั่นมาแต่ไอ้ไอ้กรุงเทพเพิ่นไอ้จำอันอันจำศีลเพิ่นแล้วล่ะบ่ พี่ผู้ชาย
ไปเร็วมันมาเก็บมือ
โอ้ โอ้เจ็ดมื้อ ครับเสร็จแล้วนะครับเนาะเพิ่นได้กลับบ้านแล้ว ขึ้นรถถ่ารถ ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับการหอพัก หรือว่าศาลานะครับศาลาที่แม่ครูนำพาลูกศิษย์สร้าง นะครับ นั่นเป็นกุฏินะครับกุฏิใหญ่นะครับที่พระอาจารย์ เป็นสร้างไว้แต่ว่าคันได้สำเร็จดอกครับก็เหลือหน้าต่างนะครับบานหน้าต่างหลายสิ่งหลายอย่างครับ ข้างล่างก็เสร็จแล้วใส่กระจกยำเรียบร้อยแล้วนะครับก็ อ่าครับพระวันบ่มีโชคเด้ช่วงนี้นะครับโชคบ่มีนะครับเพราะว่าอ่า สองสามงวดแล้วสามงวดอ่าแต่เขาพรรษามานี่ก็ได้ได้โชคอยู่ นะครับงวดเมื่อกี้นี่ก็โอ้เก็บหนักคือกันแอดยิมก็ได้นะครับอ่า ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็สู้ๆไป เอฟ ซี ก็ได้ ครับเพราะว่าเฮาก็เอาแนวแนวทางน้ำปูนะครับอ่าที่นำผ้าอ่ามาเปลี่ยนดอกไม้ไทยดอกไม้ก็คือ สี่หนึ่งศูนย์หกอ่า เอฟ ซี อย่าลืมนะครับเด้อ สี่หนึ่งศูนย์หก อ่าเป็นแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับเปลี่ยนดอกไม้วันโกนนะครับเบิดทุกวัดแล้วครับบัดนี้อ่าวัดอ่าปูเททองวัดป่าบันเมิดก็ไปเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนดอกไม้ญี่ปุ่นก่อนก็มา ครับมาเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ นะครับอ่าแนวทางวันนี้นะครับเนาะ สี่หนึ่งศูนย์หกอ่าครับผมครับ อ่าบ้านเลขที่ปูตาเก้าเก้าเจ็ดอ่าแล้วก็ อ่าน้ำตกนะครับน้ำตกก็คือ เจ็ดแปดนะครับเนาะอ่า สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกหกศูนย์ อ่าแล้วก็ เจ็ดเก้านะครับอ่าเพราะว่าเก้าเจ็ดได้ของปูได้เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดอ่าครับสุกๆมันๆนะครับเด้อครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วผู้ใดกดไลค์กดแชร์ครับผมขอให้มันสุกๆมันๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการอ่าแอดยิมมาทายนะครับอ่า บรรยากาศนะครับอยู่ อ่า วัดสาสนุบลวรารามนะครับ อ่าอันนี้เป็นปูนาโคนะครับก็เป็นแค่โครงสร้างนะครับเพราะว่ามันก็บ่มีโชคนะครับอ่า ครับผมก็ไปเรื่อยๆค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปนะครับ ครับบรรยากาศ ครับเป็น กุฏิใหม่เนาะครับคล้ายๆเรือสำเภาเนาะครับอ่าเป็นคล้ายๆเรือสำเภา อืม ครับเป็น อาจารย์เพิ่นออกแบบเองนะครับเป็นกุฏิอ่ารองรับนะครับอ่าพระคุณเจ้าเวลาเพิ่นมานะครับอ่าเพิ่นก็สิได้พักว่าซั่นพระอาจารย์เพิ่นว่าครับผมเป็นเรือสำเภาใหญ่ อันด้านในก็เป็น ครับป่าเห็ดโอ้มีรั้ว รอบพร้อมกับบรรยากาศเนาะครับเนาะอ่าครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับมื้ออื่นครับวันบุญข้าวสากครับก็อย่าลืมนะครับอ่าครับไปใหญ่ข้าวสากให้ผู้ที่ล่วงลับไปเนาะครับอ่าบ่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณอ่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่า อ่าตายายเนาะครับที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วเฮาก็ไปย้ายข้าวสากให้เพราะว่าเพิ่นรอท่าเด้รอท่าอ่าลูกหลานเนาะครับอ่าคันบ่เอาไปย้ายให้ก็นั่งไห้อยู่หั่นล่ะนะครับอ่าอยู่ที่ทำการทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าต่างประเทศก็เฮ็ดได้นะครับยายเฮาก็ฝากแม่นางธรณีเอานะครับอ่าเพิ่นก็ได้รับคือเก่านะครับเนาะอ่าครับบ่แม่นว่าเฮาไปอยู่อ่าต่างจังหวัดสิเฮ็ดบ่ได้ได้ครับอ่าฝากแม่นางธรณีก็บอกกล่าวอ่าชื่อเพิ่นนะครับชื่อพ่อชื่อแม่เฮาที่ล่วงลับไปชื่อตายายนะครับให้เพิ่นมารับเอาฝากแม่นางธรณีไปอ้าวก็อย่าลืมค่ากับข้าวกับน้ำมันนี่สี่หนึ่งศูนย์หกอ่าเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดนะครับเนาะอ่าสุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนแอดยิ้มแล้วด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์นะครับเอาเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่เนาะฝันเนาะครับเอาว่าความฝันก่อนครับว่าฝันว่าปลาสะโดมาคาบขี้ตะแลตัวบักใหญ่ว่าซั่นอ่าครับพอดีแม่ประไพเพิ่นโทรมาพอดีก็เลยบอกว่าแม่ผมฝันว่าปลาสะโดคาบขี้ตะแลผมว่าซั่นว่าอ่ายิ้มเลยตีเจ็ดห้าอ่า หาเจ็ดเพราะว่ายิ้มก็ตีเป็นหาเนาะปลาก็ตีเป็นเจ็ดเป็นแปดอ่าหาเจ็ดหาแปดสั่นออกเตรียมเตรียมเนาะครับของเราพัฒนาเมื่อวานนี้อ่ามื้อนี้ก็จะลืมสี่หนึ่งศูนย์หก เก้าเก้าเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดแปดนะครับตรงน้ำตกปูตาอ่าครับทะเบียนมาแดงสี่หนึ่งศูนย์หกโศกๆมันมาน้ำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์ครับอ่าผู้ใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้โชคๆมันๆดำๆด้วยๆครับมาแรงโชคๆมันๆครับสำหรับมื้อนี้แอดยิ้มกราบขอสวัสดี